ท้องฟ้าก็ดูสวยอยู่นะ ไปดูท้องฟ้ากัน สวยมากครับผม ถ้ามันไม่มีขยะนี่ผมว่ามันจะสวยกว่านี้ ยามเย็นพระอาทิตย์มันจากไปรวดเร็วไปหน่อยนะครับ มันก็เลย ได้เห็นความสวยแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวชั่ววูบ คิดถึงแล้วบางแสน สวัสดีนะครับคุณวรพร ฟ้าสวยเชียว อาจจะเป็น กล้องดีด้วยนะครับผม iPhone สิบสอง Pro Max แล้วเราก็จะกลับกันแล้ว วันนี้มาที่ปลายหาดบางแสนกันนะครับผม เราพามาเดินดูสัก นานละตอนนี้ก็เลยต้องขอจากจรกันไปก่อนนะครับผม ในวันที่คลื่นลมแรงเอาเครื่องบินเครื่องร่อนมาด้วย คงไม่ได้เล่น เพราะว่าลมมันแรงเกินไป แล้วก็ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงเราหรือเปล่าก็เลยต้องถือไมค์อย่างนี้นะครับผม